สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะคนคบคนคุยนะคะ นั่นหมายถึงน่าจะยังไม่มีสถานะกันนะสำหรับคนคบหมายถึงเหมือนกับมันดูมีความจริงจังระดับหนึ่งแต่เราไม่มีสถานะนะคะแต่ในส่วนของคนคุยก็คือแบบแค่คุยคุยกันนะคะ เอาสองสถานะนี้นะ คนคบคนคุยนะคะ โดยที่แน่นอนคลิปจะเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งนะคะ ถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเรา sync เชื่อมโยงกันนะ ก็กดเข้ามาดูได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวออมจะเช็คเป็นพลังงานหลักนะคะสำทับให้อีกชั้นหนึ่งว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วใช่พลังงานของคุณไหมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะ สามารถแอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อที่จะสอบถามคิวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะ มีน้ำ full moon น้ำอาบแสงจันทร์นะคะสร้อยคอหินอสุไลต์มาลาไคต์แก้วจักรวาลนะคะ หินเซเลไนต์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผ้ายันนะคะ เป็นเป็นยันหนุนดวงส่วนบุคคลนะคะ ที่ผูกวันเดือนปีเกิดนะคะ ของเพื่อนๆลงไปเลยใช้หนุนเสริมได้ตลอดชีวิตนะคะ ยังไงใครสนใจก็จะมีลิงก์ใต้คลิปนี้ลองกดเข้าไปศึกษาผลิตภัณฑ์กันก่อนได้เลย หรือจะแอดไลน์สอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ชอบบูชาเทียนและเคยบูชาแล้วนะะวันนี้นะคะออมจะมาประกาศเนาะวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เจ็ด พย หกเจ็ด จะจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนมีเจ้าของนะคะ มีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยสามารถใช้ปรับความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ข้อห้ามมีอย่างเดียวเลยคือ ห้ามจุดดึงคนมีคู่มีเจ้าของแล้วนะคะ ในส่วนนั้นจะไม่ได้เพราะว่าเป็นพุทธคุณสายขาว ถ้าเกิดทำแบบนั้นนะคะ จะมีผลกับเรื่องโชคลาภแล้วก็ทรัพย์ของเจ้าชะตาที่จุดเองนะ นี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรัก เจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด จะจุดแล้วก็สามารถทักทายสอบถามได้จะทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นเนื่องจากเป็นเทียน handmade นะคะอ่าก็มันต้องมีเวลาในการทำนะก็รบกวนติดต่อล่วงหน้าด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานหลักกันอย่างที่บอกไปเนาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคบคนคุยออมขออนุญาตเช็คพลังงานหลักของชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะ พลังงานหลักชาวธาตุไฟที่กดมาดูคลิปนี้ โอ้โหสองดาบ คุณอยู่ในจุดที่แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ เลือกไม่ถูก เป็นคนมีเซนส์เซนส์แรงอาจจะพยายามใช้เซนส์กับสถานการณ์นะคะ แต่ว่ามันก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี มันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ในบางเคสสถานการณ์นั้นคือบล็อกปิดกั้นนะ ตัวคุณมีเหมือนหนมีหนทางต้องเลือก แล้วก็ปัจจุบันนี้อาจจะรู้สึกว่าตัดสินใจได้แล้ว หรือว่ากำลังจะชัดเจนละอืมนะคะ อาจจะกำลังอยากชัดเจนแล้ว อยากตัดสินใจแล้ว อยากเคลียร์แล้วนะคะ อยากจบปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็ได้นะคะ โดยที่พลังงานหลักของชาวธาตุไฟนั้นบ่งบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการทำให้สำเร็จนะคะ คุณจะตัดสินใจทำมันให้ได้เลยอะ มันอาจจะเป็นเรื่องงาน มันอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วนะคะ คุณจะทำให้สำเร็จให้ได้นะ อืม ถ้าเป็นการตัดใจก็จะพยายามตัดใจให้ได้ ถ้าถ้าจะตัดสินใจเลือก จะตัดสินใจให้ชัดเจน จะทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือจะพยายามทำให้ชัด จะพยายามทำให้ได้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสำเร็จด้วยนะ นะคะ Queen of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน พลังงานหลักชาวธาตุไฟอาจจะแบบว่าอยู่ในจุดที่กำลังโฟกัสเรื่องการเงินก็ได้นะคะกำลังจะทำชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าฉันจะเอาความมั่นคงมาเป็นหลักเป็นหลักเป็นที่ตั้ง ชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าฉันอยากจะลงทุนอะไรหรือฉันชอบการลงทุน ชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าฉันเนี่ยจะเอาความมั่นคงจะโฟกัสตัวเอง จะเอาการเงินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นในเวที่แบบคุณตัดสินใจที่จะเอาเงินมาก่อนดีกว่า ความรักความสัมพันธ์ยังไม่คิดนะคะ หรือไม่อย่างนั้นคุณกำลังจะชัดเจนแล้วว่าคุณต้องการมั่นคงกับใคร คุณกำลังจะชัดเจนแล้วว่าคุณจะเอ่อจริงจังกับคนไหนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเก้าดาบนะคะ ใต้สำรับเนาะแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมันมันเป็นการเลือกที่ยากลำบาก เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากลำบากของสำหรับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ความสำเร็จในการงาน ความมั่นคงในชีวิต หรือความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่ามันลำบากใจเหมือนกันนะลำบากจะลำบากใจที่จะเลือกลำบากใจที่จะทำอืมอาจจะมีความเครียดเรื่องความมั่นคงการเงินการทองก็ได้ค่ะนะพลังงานหลักของคุณนะ เอาล่ะ แล้วพลังงานหลักฝั่งเขาล่ะคะ คนคบ คนคุย คนคบ คนคุย พลังงานหลักฝั่งเขาค่ะ The Magician นะคะ ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ พลังงานหลักของเขา เขาอาจจะเป็นสายมูก็ได้เนาะ สายมู สายเชื่อในพลังงานจักรวาล เชื่อในเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ เจ้าพิธีกรรมเป็นแม่มด พ่อมดก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแบบไม่ธรรมดานะ เออ มีเสน่ห์ ฉลาด ดึงดูดเก่งนะคะ ดูไม่ธรรมดาทีเดียวนะ Six of Pentacles นะคะ พลังงานหลักของเขา Three of เอ่อ Three of Swords นะคะ สามดาบนะคะ ใต้สำรับ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานหลักของเขา ตัวเขาเองอยู่ในจุดที่ มีความเจ็บ มีความ toxic ในความรู้สึก มีความไม่ได้อย่างใจ นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยกำลังไปขยันขันแข็ง กับเรื่องการงาน นะคะ จนเหนื่อยมากๆก็ได้ ทุ่มเทให้กับงาน นะคะ ขยันทำงานหรือเดินทางบ่อย เดินทางบ่อยซะจน เอ่อ ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลีย นะคะ ในบางเคสเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ ใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญทำทาน เป็นผู้ให้เป็นสายเปย์ นะคะ แต่เขาอาจจะรู้สึกแบบบางทีมันก็มีความไม่เท่าเทียมกันก็ได้เนาะ เป็นการให้ และรับที่ไม่เท่าเทียมกันที่เขากำลังเผชิญอยู่ก็ได้ นะคะ หรือ เขาเนี่ยกำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน นะคะ เหมือนเผชิญหน้าอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่า ทำลงไปแล้ว ทุ่มเทลงไปแล้ว ใส่ใจลงไปแล้ว take action ลงไปแล้ว ขยันลงไปแล้ว ทำไมมัน มันไม่ค่อยตอบโจทย์ชีวิต ทำไมมันยังไม่ค่อยได้อย่างใจ นะคะ ทำไมมันยังเจ็บ ทำไมมันยัง แบบ เป็นคำว่าไม่ลงตัว อืม นะคะ ไม่สบายใจ ไม่ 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 ไม่ลงตัว อะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ว่าดูแล้วเขาก็เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่แบบ สามารถ จัดการได้ทุกๆสถานการณ์น่ะ แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็มีความไม่สบายใจเสียใจเจ็บใจหรือว่าสุขภาพไม่ดีด้วยอะนะ อืม อันนี้คือพลังงานหลักฝั่งเขานะคะ เหมือนกับเป็นช่วงที่ต้องขยันขันแข็งเดินทางบ่อยวิ่งเต้นนะคะ อืม take action นะคะ เป็นคนที่ทำดีไม่ได้ดี เป็นคนที่ทำบุญทำคุณคนไม่ขึ้นก็ได้นะเนี่ยนะ เอาล่ะ คนคบคนคุยชาวธาตุไฟอมขอเช็คซิว่าตอนนี้เลยนะคะ คนคบคนคุยเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคบคนคุยเขารู้สึกยังไงกับไฟค่ะ Six of Swords Three of Wands Judgment นะคะ ชาวพิจิกนะคะ The Sun ชาวสิงห์วันอาทิตย์นะคะ Wheel of Fortune ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ คนคบคนคุยเขารู้สึกคิดถึงคุณ มันสว่าง มันแจ่มแจ้ง มัน มันรู้แจ้ง มันตื่นรู้นะคะ ว่าคิดถึงจังเลย ตั้งแต่ห่างกัน ตั้งแต่เป็นรักทางไกล ตั้งแต่มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ ตั้งแต่มีช่องว่างระหว่างเราหรืออะไรก็ตามนะ ออมมีความรู้สึกว่าเขารู้แล้ว เขา เขาตื่นรู้ เขารู้แจ้งแล้วว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งออมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดกับฝั่งเขาฝั่งเดียวหรือมันเกิดในความสัมพันธ์นะ นะคะ มันเป็นความห่าง มันเป็นอุปสรรค มันเป็นช่องว่างนะคะ มันเป็นรักทางไกลหรืออะไรเนี่ย ที่ทำให้เขารู้สึก โอ้ รู้และคิดถึงคุณจังเลยนะคะ แล้วก็เขาสัมผัสได้ รับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ เนี่ย เป็นกัลยาณมิตร มันมีความเป็นมิตร อ่า เป็นคู่มิตร อย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ เขารู้สึกได้เลยว่าพวกเราคือคู่มิตรกันนะคะ เออ พวกเราเป็นคู่มิตรกันนะ อืม นะคะ รู้สึกว่าเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตนำพาให้ไฟกับเขาเนี่ยได้มาผูกมิตรกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เอาว่าเขา เขารู้สึกดีใจที่มีคุณอยู่ในชีวิต อืม เขาดีใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข มีความสบายใจ มีแสงสว่างนะคะ แล้วเขารู้สึกได้เลยว่าเหมือนเราน่าจะเป็นคู่กันเนาะ เออ เราต้องเป็นคู่กันแน่ๆเลยเนี่ย แม้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะมีอุปสรรคมีอะไรแต่ เฮ้ย พวกเราก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ดีใจที่มันเหมือนเพลงเนี่ย ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอเป็นกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน แอบเหมือนเพลงเนี้ย ความรู้สึกของเขานะ นะคะ ก็อย่ารำคาญแล้วกันเนาะว่าออมร้องเพลงคือมันสื่อถึงความรู้สึกค่ะ <laughs> นะ เอาล่ะ อย่างนี้เรามาเช็คซิ แล้วเขาจะทำยังไงล่ะคะ คนคบ อุ๊ย แต่ละ อึ๊บ คนคบ คนคุยธาตุไฟ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปหรอ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ Four of Swords Page of Wands เขาจะทำยังไงต่อไป เอ่อ แต่เขาดูไม่กล้าทำอะไรเยอะนะ อย่างที่บอกเขาเพลีย เขาเหนื่อย เขาสุขภาพไม่ดีหรือเปล่านะคะ แล้วอันที่จริงเขาใจร้อนนะ แต่เขาไม่อยากทำอะไรมาก ถ้าเขาสุขภาพปกติดี แปลว่าพวกคุณเพิ่งเรียนรู้กันน่ะ เขาเลยไม่อยากจะออกตัวแรงนะ ไม่อยากจะออกตัวแรง มี safe zone เหมือนกัน เพราะนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเงียบกันมาสักพักก็ได้ เขาเลยไม่อยากจะทำอะไรเยอะ ก็เลยมี safe zone นะ อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เฮ้ย แม้เขาจะรู้สึกกับคุณดีมาก แต่มันเป็นได้มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน หรือว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นน่ะ เออ เขาก็เลยอาจจะแอบรู้สึกรำคาญใจที่มันนิ่งๆ มันเงียบๆ หรือว่าแอบรู้สึกรำคาญใจที่ความสัมพันธ์นี้มันได้แค่กักๆกันไป ได้แค่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน หรือเขาแอบอาจจะแอบหงุดหงิดรำคาญใจก็ได้ที่ตัวเขาเองนั่นแหละ มีประสบการณ์เยอะแยะในอดีตมา ที่ทำให้เขามี safe zone เขาก็แบบ อาจจะแบบ หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันว่าทำไมฉันจะต้องแบบรู้สึกระวังตัวไม่กล้าเปิดใจให้ใครขนาดนี้ มันมีนะ มันมีนะคะ คนที่แบบเห็นตัวเองแล้วหงุดหงิดตัวเองมันมีเหมือนกันน่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วการกระทำก็เลยจะไม่ได้เหมือนความรู้สึกนะ ที่แบบ เฮ้ย เขาดูไม่กล้าทำอะไรเยอะ ไม่ได้อยากจะทำอะไรมาก ไม่ได้อยากจะออกตัวแรงนะคะ อืม เขาจะทำยังไงอีก ไม่ได้อยากจะออกตัวแรง เพราะว่ามันแอบรักแอบชอบ เพราะว่ามันรักซ่อนเร้นนะคะ เพราะว่ามีคนเก่าเข้ามาพัวพันฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย เฮ้ย บางทีมันก็มีความเย็นชาหมางเมินนะ อะไรเงี้ย มีไพ่วันจันทร์กรกฎ ไพ่พิจิกนะคะ ไพ่มังกร เขาจะทำยังไง คงประคับประคองกันไปแบบ เอ้ย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ จะให้ทิ้งให้ขาดจากคุณไปเลยก็ เฮ้ย มันก็ยังทำไม่ได้อะ มันก็ยังเสพติด มันก็ยังหลงเสน่ห์อยู่นะคะ ก็เลย เอ้ย ประคับประคองไว้ก่อนดีกว่า อ้อยๆ ตอๆ จีบๆ ประคับประคองไว้ก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ออกตัวแรง ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง เอ่อ ทำอะไรเยอะมากนะ สาเหตุหนึ่งเพราะความไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้เกิดเป็น อาการรักหลบๆซ่อนๆ แอบรักแอบชอบ เกิดอาการเกรงอกเกรงใจผู้ใหญ่ หรือเกิดอาการเกรงใจกันและกันในภาพลักษณ์ในที่ทำงานอะไรก็ได้อะ อืม นะคะ เนี่ย เกรงใจผู้ใหญ่ เกรงใจ คนในที่ทำงาน เกรงใจ ที่พวกคุณเนี่ยเป็นคนในองค์กร อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง มันเลยดูแล้ว การกระทำมันเลย เฮ้ย ย้อนแย้งกับความรู้สึกนิดนึงนะคะ อาจจะแบบ เฮ้ย มีความนิ่ง ได้บ้าง มีการไว้วางมาดไว้ฟอร์มกันอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ในบางเคสที่แบบว่านิ่งๆเงียบๆก็ได้แต่ส่องส่องมองมอง แอบคิดถึงเธออยู่ แอบส่องเธออยู่ แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะอีโก้มันก็ค้ำคออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะ อืม คนคบคนคุย อ้าว แล้วแบบนี้ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาไหมคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาไปทางไหนไหมเอ่ย ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาไปทางไหนไหม จะได้พัฒนาไปทางไหนไหม มีไพ่ชาวเมษ พฤษภ ในบางเคสเนี่ยมันต้องงุบงิบงุบงิบ เอ่อ เก็บฟอร์มสงวนท่าทีกันไว้ในเชิงเป็นคนในองค์กรเดียวกัน เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นภาพลักษณ์ทางสังคมที่ต้องรักษาไว้อะไรอย่างเงี้ย นะ หรือว่าเป็นคนที่เก็บเอาไว้เพื่อความมั่นคงทางธุรกิจเศรษฐกิจอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาไหม อืม อาจจะมั่นคงกันในเวของความจำเป็นที่ข้องเกี่ยวกันก็ได้ ข้องเกี่ยวกันในเวที่จำเป็นมันก็เลยแบบ ไม่ดูไม่ได้พัฒนาอะไรหวือหวา แต่เป็นความมั่นคงในสายใย เป็นความมั่นคงในมิตรภาพ มี มีไพ่ชาวกันนะคะ เนี่ยดูแล้วเป็น เป็นแบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะ แค่แบบ ก็รู้จักกันไปนะคะ รู้จักกันไป รู้จักกันไป เรียนรู้กันไป อืม พูดคุยกันไป รู้จักกันไป เรียนรู้กันไปนะ ไม่ได้โดดเด่นเชิงที่แบบ เอ้ย มันจะได้พัฒนาหวือหวาเปี้ยงป้างอะไรนะ อืม คนคบคนคุยธาตุไฟเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม เขาอยากเป็นแฟนคุณไหม เขาอยาก มีไพ่พิจิก ก็ดูอยากนะ ปิด Queen of Cups เนี่ย ดูอยาก เพียงแต่สถานการณ์มันต้องสู้ต้องไฟท์อะ เออ มันต้องสู้ต้องไฟท์กับระยะทาง มันต้องสู้ต้องไฟท์กับความเป็นม่ายมีลูกติด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะนะ ต้องสู้กับคนรักเก่าอะไรไหมนะคะ เขาอยากเป็นแฟนคุณไหม แต่ถ้ามัน ถ้ามันเงียบๆกันก็คือ เอ่อ มันตีตัวออกห่างกัน มันเงียบๆกัน มันก็แบบรอให้คุณไปง้อเหรอ หรือว่ารอว่า เออ มันจะปลดล็อก มันจะ มันจะ มันจะอะไรไหมอะ อะไรเงี้ย เขาอยากเป็นแฟนไฟหรือเปล่า เขาอยากเป็นแฟนไฟหรือเปล่า เขารู้ว่ามันยากนะ ไม่กล้าคิด เออ เป็นพลังงานของคนแบบไม่กล้าคิด ไม่กล้าที่จะหวังแบบนั้นน่ะ เออ ไม่กล้าคิด ไม่กล้าหวังแบบนั้นน่ะ อืม เขารู้ว่ามันยาก แต่ก็อยากอยู่นะ เออ นะคะ เขารู้ว่ามันยาก แต่ก็อยากอยู่นะ ใช้คำนี้นะ ในบางเคสถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วมันไม่ได้ เขารู้ว่ามันยาก เพราะเขามีแฟนอยู่ หรือเพราะคุณเนี่ยมีภาพลักษณ์ทางสังคมอะไรด้วยกัน แล้วมันก็รู้ว่ามันยากก็ได้นะ อืม งั้นดูทิศทางแนวโน้มไปเลยนะ ทิศทางแนวโน้มนะคะ คนคบคนคุยธาตุไฟ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ดูแล้วจะดูจริงจังกันแบบว่า ถ้าพวกคุณนิ่งเงียบกันเนี่ย มันจะยังผูกพันโหยหากันอยู่ แต่มีกำแพงต่อกันแค่นั้นเอง ผูกพันโหยหาแต่มีกำแพงต่อกัน พยายามใช้สมองใช้สติ ก็จะนิ่งหน่อย แต่ถ้าเกิดไม่ได้เงียบไม่ได้บล็อกปิดกั้นนะคะ ทิศทางแนวโน้มก็คือจะยังเป็นห่วงเป็นใย มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แต่อาจจะขีดเส้นกันและกันให้เกี่ยวข้องในทิศทางที่จำเป็นน่ะ อะไรที่มันจำเป็นบ้าง เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไง ทิศทางแนวโน้มก็เลยดูจะแบบ อืม ไม่ได้เป็นความรักจ๋าๆเท่าไหร่ มีไพ่ชาวมีนนะคะ อืม ไม่ได้เป็นความรักจ๋าๆเท่าไหร่ แต่ก็ตัดขาดกันไม่ลง ลืมกันไม่ได้ ตัดกันไม่ลง นะคะ แต่ดูความสัมพันธ์มัน The Sun ชาววันอาทิตย์หรือราศีสิงห์ ความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดเนาะ เหมือน เหมือนให้อิสระกันน่ะ เพราะว่าแอบรักแอบชอบเพราะรักซ่อนเร้นก็ได้ไง ไพ่ชาวกันชาวธนูชาวกรกฎวันจันทร์เนาะ อืม ค่อยเป็นค่อยไปแบบไม่ชัดเจนนะคะ ประมาณนี้เนาะ เอาล่ะ เอ่อ คนคบคนคุยธาตุไฟเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง คนคบคนคุยธาตุไฟเขาอยากบอกคุณว่า อุ๊ย เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากบอกคุณว่า เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจและรับรู้ได้ถึงการมีส่วนร่วมในครอบครัวนี้ เช่น ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว เขาก็ต้องให้เวลาแฟนเขา อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ต้องไปมีส่วนร่วมกับแฟนเขา กับครอบครัวแฟนเขา อะไรอย่างงี้ก็ได้ ไปขลุกอยู่กับครอบครัว แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาจะเป็นแฟนกัน เขาอยากให้คุณเข้าใจว่า เฮ้ย เราต้องมีส่วนร่วมกันในครอบครัวนะ ครอบครัวคุณ อ่า ครอบครัวเขา มันจำเป็นที่จะต้องมาคลุกคลีตีโมงกันสักหน่อยอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะ อืม เขาบอกว่า อ่า เขาไม่สามารถเอาตัวเองนะคะ ออกมาจากการระลึกถึงอดีตได้อะ เขามีแฟนเก่า คนรักเก่า มีความทรงจำเก่าๆในอดีตที่แบบมันยากจะลืมเนาะ ถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของเขา ก็คือเขาก็ยังไม่เคยลืมคุณนั่นแหละ นะคะ เขาอยากจะเก็บความบริสุทธิ์ ใสซื่อบริสุทธิ์ของความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันสวยงามแบบบริสุทธิ์อะ อืม แล้วเขามองหาวันหยุดที่จะได้กลับมาหากันด้วยนะคะ กรณีถ้ามันห่างๆกันหรือรักทางไกลอะเนาะ กำลังมองดูวันหยุดนะคะ วัน เอ่อ ที่เราจะได้กลับมาหากัน เขากำลังมองหาของขวัญและการเซอร์ไพรส์ เขาหวังว่าคุณอาจจะแบบ เฮ้ย มีอะไรเซอร์ไพรส์เขาบ้าง ของขวัญของฝากของที่ระลึกหรืออะไรเงี้ยเนาะ เออ หวังว่าแบบจะมีการให้อะไรที่ดูแล้วมัน มัน มันแบบดูหวานๆหน่อยนี่ไงใต้สำรับ เขาต้องการความโรแมนติกนะคะ และพิธีกรรมนะที่มันจับต้องได้อะนะ เป็น เป็นการดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะ การให้ของขวัญ การมีของขวัญเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะ อยากให้มันแบบ เอ้ย โรแมนติก โน่นนี่นั่น อะไรเงี้ย เนาะ เออ เดี๋ยวดูข้อความเพิ่มก่อน คนคบคนคุย เขาอยากบอกอะไรอีกบ้าง ไหนดูซิ คนคบคนคุยธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรอีกบ้าง ขอไพ่เพิ่มก่อน เขาบอกว่าหึงนะ ห่วงนะ รู้ซะบ้าง เออ หึงหวงเด้อ เนี่ยกลับมาได้ไหมนะ พวกคุณนิ่งๆกันเปล่าคะ นิ่งๆห่างๆกันปะ เนี่ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วยนะ เออ เนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่ที่รอบุพเพอาละวาดอยู่นะคะ รอจังหวะลงตัว ตอนนี้ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนกันหรือเปล่า เพื่อนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใต้สำรับนั่นเราจบกันแค่นี้เถอะ พวกคุณมี มีการบอกเลิก พวกคุณมีการแบบ เอ่อ อะไรอะ ปฏิเสธกันและกันไปหรือเปล่านะคะ อืม เดี๋ยวเช็คไพ่เวลาหน่อย ไหนดูซิว่าพวกคุณจะได้กลับมาหากันหรือว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้พัฒนาเมื่อไหร่อีกนานไหม อีกนานไหมที่พวกคุณจะได้กลับมาหากัน หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาขึ้นค่ะ อีกนานไหมที่พวกคุณจะได้กลับมาหากัน หรือความสัมพันธ์จะได้พัฒนาขึ้น ว้าว หลังจากที่ชาวธาตุไฟเลือก after you make a choice นะคะ หลังจากที่ชาวธาตุไฟนั้นตัดสินใจเลือกนะ ถึงจะได้กลับมาหากันหรือพัฒนาความสัมพันธ์ ใต้สำรับ the end of this month นะคะ สิ้นเดือนนี้ อ่ะ คุณจะกดเข้ามาดูเดือนไหนไม่รู้ แต่สิ้นเดือนนี้อาจจะเป็นจุดที่ชาวธาตุไฟต้องเลือกบางอย่างนะ สิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ เป็นจุดที่คุณจะต้องเลือกแล้ว ถึงจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาได้หรือได้กลับมาหากัน เออ ประมาณนี้ เอาล่ะ ใครอยากจะจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ จุดเจ็ดพยเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดจะจุดแล้วนะคะ ติดต่อหลังไมค์ได้เลย แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บาย